วันนี้เรารับบทเป็นอะไรครับ
แล้วแต่จะจินตนาการค่ะ
รับบทแบบ รับบทเหนือจินตนาการรับบทเวอร์รับบทเล่นใหญ่
เออ
ไม่เพราะว่าเรามาในนามของห้อง Fantasy World
อ่า อ่า
ในงาน Disney Plus วันนี้เนี่ยเรามาแบบแฟนตาซีเลยแล้วก็จัดเต็มมากๆอะไรอย่าง
อ่า
ซึ่ง
ใช
เงี้ยค่ะให้สม่กับห้อง
ซึ่งเป็นทางของเราสองคนพี่น้องอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช
ร้อย
่
เ
เปอร์เซ็นต์
ใช
ออ
่
inner ตอนนี้ยังไงเป็นเจ้าหญิงเหรอ
อันนี้อันนี้เขาเรียกเธอเธอจะเป็นนกหรือเธอจะเป็นเงือกหรือเธอจะเป็นอะไร
ฟังนะเราไม่ต้องสนใจอะไร ถ้าเราอยากเป็นอะไรเราเป็นเลย
เออ
เอออันนี้มีปีกอันนี้มีหาง
อ่า
เป็น combination กันที่แบบ
หางเออ
เออ
ที่ดีงามมากอะไรอย่างนี้
อ่ะ เออ
จริงๆ
ใช่
ย้อนวัยเด็กไหมคะย้อนวัยเด็กไหม
เราอยู่บ้าน
ย้อนวัยเด็กไม่ต้องเด็กหรอกตอนนี้
เราก็เด็กอยู่
ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้คือตอนนี้ก็เป็นแบบเป็นจินตนาการอะไรแบบนี้อยู่ใช
อ่ะ เราเป็นสายแบบมโนเพ้อฝันอะไรอยู่แล้ว
่ มโนแจ่มอยู่แล้วเพ้อเพ้ออยู่แล
เผลอๆหน่อย
จริงๆจริงๆอ้ยู่บ้านตอนเด็กๆแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงกันเยอะนะ
วใช่ อยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เท่า
ก็เป็นแต่ก็ไม่เท่านี้เนาะ
เออ
วันนี้
เออแต่ไม่เท่าวันนี้
เออ
วันนี้คือที่สุดละ
วันนี้ที่เป็นน่าจะเป็นแบบเออแฟนตาซีสุด
อ่ามีเจ้าหญิงมีเจ้าหญิงในดวงใจไหม
ๆเจ้าหญิงในดวงใจเหรอ
อ่ะละ
ของการจะเป็นแอเรียลอ่ะ
เครียดละ
เออแอเรียลค่ะ
เออแอเรี
อ่าเรียว
ก็
ยลแอเรี
เลย
แปลว่าเป็นแอเรียลแอเรียล
ยล
อ่า
หรือว่าซินเดอเรลล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสโนไวท์
อ่ามีอะไรอีก อ่าหรืออะไรอีก
ราพันเซล
ก็ครบปะล่ะครบละ
อ่า
เอลซ่า
เออ
เข้าใจยัง
เอาเอาให้ครบเอาให้ครบ
พวกมันหวังงานหน้าเลย
เออจริงๆคู่คู่พี่น้องก็คือ อ่ะโฟกัสทำงานก่อน
อ๋อ
เออใช่
จริงๆเป็นคู่พี่น้องแบบนานๆทีจะออกมางานด้วยกันเนอะพักหลังออกงานด้วยกันบ่อย
อ่า
ใช
เกิดอะไร
จ้า
่
ขึ้น
money เงินเท่านั้น
เรียกใครเรียกใครมานี่
everything ใช
เอ่อ
มันก็นานๆทีก็จะมีงานที่แบบว่าได้แสดงออกถึงความเป็นคู่รักพี่น้อ
อ่
อ่
ง
า
า
พี่น้องที่เราแบบรักกั
แป๊บนึง
รัก
น
รักกันแบบไหนรักกันแบบไหน
กัน หอมหอมให้ดูหน่อยได้ไหมว่ารักกันจริงแค่ไหน
ออกงาน
เออ
รักกันแบบกาสลองสองปี
อ่ามุนินมุตา
เออ
เออ
แบบนั้นใช่ค่ะ
แล้วทำไมตอนนี้คือดึงสามารถฉุดกระชากลากน้องมาจากบ้านมาทำงานได้ฮะ
ใช่คือที่ผ่านมาเขาก็จะแอบซุ่มทำเพลง
อ่า
อ่า
ใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเขาจะปล่อยเพลงแล้ว
ใช
โอ
แล้วก็รู้สึก้ว่าเอออยากให้ออกมาแบบว่าเจอพี่ๆสื่อออก
่
นิดนึง
มาทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว่าเออไหนๆก็โสดละ
อ่า
เปิดประเด็นเลยเหรอ
ไปเลย
เปิดเลย
เออ
ออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะออกมาแล้ว
ยังไม่ต้องออกอยู่ก่อนให้กำลังใจน้อง
โอเค
อ่ะแล้วชิแกนล่ะฮะตอนนี้คือออกมาเจอผู้คนเยอะขึ้น
ใช่ค่ะใช่ก็ตั้งแต่แบบตัวคนเดียวเนาะใช่
happy
อืม
เราก็เฮ้ย
โอ้ย
อะไรอ่ะอุ้ยทำไม
อะไรอ่ะ เศร้าเลย
เศร้าจังเลยอ่ะ
เรา
ดราม่า
ไม่
เศร้า
เลยอ่ะ
ถึงเศร้า
เลยอ่ะ
ไม่ถึงเศร้าคือตั้งแต่เหมือนว่าอาโสดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบได้มีโอกาสได้ออกไปเจอเพื่อนมากขึ้นอะไรต่างๆแต่แต่ก่อนอาจจะไม่ได้ไปเจออะไรอย่างเงี้ยใช
เออ เออ
แล้วทำไมก่อนห่น้านี้เราถึงไม่ออกงานไม่รับงานเลยแก
เออ
ก็มันก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ช่วงว่ายังไงค่ะใช่
เออ
สภาพจิตใจตอนนี้มันโอเคอย่างแก
โอเคนะโอเคโอเคขึ้นเยอะค่ะโอเคขึ้นเยอะตอนนี้ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อะไรช่วยฮิวใจเราคะแกรนขา
เอ่อคนรอบข้างค่ะคนรอบข้างที่แบบน่ะอย่างพี่สาวหรือแบบเพื่อนแล้วก็ครอบครัวค่ะ
เออ เออ
ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมครับคุณเกรซอะค่ะ
ก็ได้บ้างค่ะ
หรืออาจจะไม่ช่วยเลย
ได้
อาจจะทำให้แบบรำคาญรำคาญให้แบบหมดหมดวันไปอะไรอย่างเงี้ย
ซ้ำเติม อ่า
จริงๆเวลามันเกิดการอย่างนี้พี่น้องช่วยกันยังไงอะเรื่องแบบเรื่องความรักอย่างเงี้ยสำหรับเกสเป็นพี่เกสดูแลน้องยังไง
ได้อยู่
คือเรื่องความรักในเกจะให้ปล่อยให้ให้แบบให้ความรักของเขานำทางเหมือนกันเราสองคนจะแบบปล่อยใช้หัวใจนำทางไป
ได้ ใช้หัวใจนำทาง
อืม
ก่อนเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวค่อยกลับมาร้องไห้กันเองไม่เป็นไร
ใช่ใช่
ก็มีการแบบปลอบใจกันอะไรกันแหละค่ะก็เข้าใจถึงเรื่องความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยถึงทิศทางที่มันอาจอาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะแล้วใครอ่อนไหวใคร sensitive มากกว่ากันใคร sensitive มากกว่ากันกับเรื่องความรัก
อุ๊ย น่าจะแกรนนะ
แกรน
เออการเหมือนกันเป็นคนแบบ
เออ
sensitive กับทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะใช่
ฟูมไฟายไหมครั้งนี้
ไม่ฟูมฟายนะไม่ฟูมฟายใช่แต่ว่ามันก็มีแบบตกใจบ้างค่ะใช่แต่ก็โอเคแต่ก็โอเคตอนนี้เพราะตอนนี้ห้าเดือนแล้วห้าเดือน
หรอ เออ
อย่าย้อนไปตอนตัดสินใจลำบากใจขนาดไหนคะคุยกันสองคนเนี่ย
กว่า ก็ไม่ได้ลำบากใจอะไรนะคะเพราะว่ามันก็คือเหมือนเป็นการคุยกันน่ะค่ะคุยกันปรึกษากันในช่วงแรกคือเราก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็ลองห่างกันไปดูก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเออตตัดสินใจแล้วว่าโอเคงั้นก็ลองแบบเปลี่ยนสถานะไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ปมปัญหามันคืออะไรอะแกรนจริงๆแล้วอะ
มันคือ
เออ อยู่นี่แหละ
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
อยู่นี่แหละ
เกรดเกรดเกรดอยู่
จะได้ช่วยน้องรับแรงกระแทก
อยู่เอาซีน
เออ
เกลียดกันอยู่
อยู่เป็น feel แบบว่าพี่สาวแสนดีคอย support น้อง
กูอยากจะแบบเออ๊
เอ ย
ออกไปเลยอ่ะ
อยู่ก่อน
โอเค
เออ
เหมือนมีงานด่วน
อ่ะต่อเลย
ปัญหาจริงๆมันคืออะไรอะแก
คืออะไรลูก
คือมันคือตัวตนของแต่ละคนที่เริ่มเปลี่ยนไปค่ะแล้วก็บวกด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยไลฟ์สไตล์คือจริงๆการกับเด่นอะอย่างที่บอกว่ามีอะไรที่เหมือนกันค่อนข้างเยอะแต่ว่า
เออ อืม
แตกต่างกันก็เยอะเหมือนกันในเรื่องของไลฟ์สไตล์อะไรที่เราพยายามปรับแล้วเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยเหมือนความสุขของแต่ละคนมันหายไปแล้วก็
เออ
ตัวตนของแต่ละคนก็เหมือนเปลี่ยนไปความคิดเปลี่ยนไปจากตอนแรกอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เรื่องการมองเรื่องการมองอนาคตมันเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมคะเรื่อง
เรื่องการมองอนาคตจริงๆก็จริงๆค่อนข้างมีเป้าหมายที่ใกล้เคียงนะคะในการที่จะแบบมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปก่อน
หลายคนไปจับคำว่าเรื่องแต่งงาน อยากมีครอบครัวกับไม่อยากมีครอบครัวอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
คนก็เลยงงกันว่ามันยังไงกับความความหมายของเราสองคนอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ๋อไม่ใช่เลยค่ะคือหลายๆคนน่ะอาจจะเหมือนที่กันเคยทวีตไปว่าเออเรื่องการแต่งงานไม่ใช่เรื่องซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยคนก็อาจอาจจะไปโยงแต่จริงๆแล้วคือมันไม่ใช่เรื่องนี้ค่ะใช่มันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วก็ในเรื่องของตัวตนต่างๆใช่ตัวแกรนอะยังอยากแต่งงานอยากมีครอบครัวนะ
อืม อืม เออ เออ
ใช่อันนี้บอกตรงนี้แบบว่าไม่ใช่ว่าเออไอ้ที่ที่กันบอกว่าเออไม่ซีเรียสเรื่องการแต่งงานไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่อยากแต่งงานหมายความว่าเราอะไม่ได้ต้องการที่จะไปอุ๊ยฉันต้องแต่งงาน
เออ ค่ะ
ไป
อายุเท่า
อ
คาดคั้น
นี้ต้อง
า
ไปวาง
ต้องมีอย่างงี้อย่างงี้
อะไร
ไป
อะไรแบบ
ให้กับตัวเ
กดดัน
นั้นใช่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แต่งงานแต่เราก็ก็อยู่ได้นะใช่มี
องกดดันตัวเอง มีความสุขได้
อืม
ความสุขได้ด้วยตัวเองถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราจะไม่ได้มีใครเลยก็ตาม
เออ เออ
อ้าวแกถ้าย้อนกลับไปตอนที่คบกันน่ะมันเป็นตัวของตัวเองมากแค่ไหนเพราะว่าสิ่งที่คนเห็นว่าเราสองคนก็คือเป็นตัวเองเลยแต่ว่า
ใช่
เหมือนคบกันไม่เป็นตัวเอง ว่ายังไง
คืออย่างงี้ค่ะ คือตอนระยะเวลาตลอดเวลาที่ผ่านมา คือเราก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ใช่ แต่ว่าเหมือนพอยิ่งโตขึ้น ความคิดในการมองสิ่งต่าง ๆ เริ่มเปลี่ยนไปในแต่ละคนนะคะใช่
อืม
มันก็จะมีความคิดอะไรที่ขัดแย้งกันบ้าง อะไรประมาณนั้นค่ะมันก็สะสม
อืม เออ
ๆ
สะสมกันมา
ไม่ คือ คือจะบอกว่าอย่างคู่กันน่ะค่ะ คือจะไม่ได้เป็นที่ว่าตั้งใจที่จะเก็บ
อืม
แต่มันเหมือนมันเก็บไปไม่รู้ตัวในแต่ละคน
มันเกรงใจกันไป
ฉัน
ใช
เอง
ว่าเออเกร่งใจและให้เกียรติกันเพราะต่าง
ๆเกรงใจ
อืม
ใช่
คนก็ต่างทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยคิด
ใช
เออ
่
ว่า
ทำไม เออ ทำไมเราไม่ถ่ายทอดความกล้าพูดกล้าอะไรกับน้องบ้าง
อย่าเลย
อันนี้ถามหรือด่า
ถามเฉยๆ
ถามเฉยๆเนาะ
ถามเฉย
อย่าเลยอย่าเลย อย่าเลย
โอเค
ใช่ คือ คือการ ก็คือเหมือนเราก็ไม่รู้ ไม่ได้รู้ตัวอะค่ะว่าเราเหมือนเก็บสะสมไว้ คือเราต่างที่
ๆเออ
ต่างแบบให้เกียรติกันมาก
เออ
มีความเกรงใจกันโดยไม่รู้ตัว
อ่า
เหมือนว่าเรื่องเนี้ยมันเหมือนจะเคลียร์แล้ว
เออ
แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่เคลียร์ก็ได้ แต่เราก็พยายามแบบ
เออ
เออ ปล่อยผ่านไม่อยากทะเลาะ เพราะว่าเรา สอง คนเป็นคนที่ทะเลาะกันน้อยมาก
อืม
พอพอ
อะไร
ตอน
พอเวลามันผ่านไปแล้วเหมือนเข้าใจกันมาก
แบบนั้น
เออ
ขึ้นมันจะมีโอกาส return ไหมเพราะเด่นก็ดูเหมือนกับก็ยังคุยกับเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ค่ะ
เออเออ
ยังอัปเดตคุยโทรศัพท์เออ
อ่า
ถ่ายละครเป็นไงบ้าง
งงไหมล่ะ
เออ
เออ
ไม่งั้นถ้าเธอคุยกับเขาถ้าเธอ
ก็เป็นเพื่อนแล้วไง
A friend
คุยกับเขาเธอบอกเขาไหมว่าเขาโทรมไปมากเพราะหลายคนมองว่า
เออ
เขา
เด่น
เออหลาย
ตรอมใจ
ผอม
คนบอกเขาโซ
อา ใช่
เออ
ๆ ๆ คือเด่นอะเขาบอกกับแกรนเองเลยว่า เนี่ยเขาแบบผอมมาก แล้วก็มีเพื่อนในกองละครเขาที่แกรู้จัก อะไรอย่างเงี้ยก็มาบอกว่า
เออ
โอ้โฮ เด่นผอมมากซูบมาก
สู้ไปเลย
เขาก็บอกเหมือนกันว่า เนี่ยเหมือนโดนผู้จัดว่า
อ่า
อะไรแบบนั้นใช่
แสดงว่ามีโอกาส โอกาสโอกาสโอกาส
โอกาสรี
โอกาสกลับไปเป็น
โอกาส
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เด่นแกน
เอ่อ จริง ๆ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ แต่ว่าเท่าที่ทุกวันนี้ที่เราคุยกันน่ะ แกรนรู้สึกว่าเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
อ่า
ใช่ ก็
คือ
ก็ดีแล้ว เพราะว่าแกรนรู้สึกว่ามันก็ มันก็เป็นอะไรที่
สบายใจ
ใช่ สบายใจค่ะ
อืม
ปัญหาทุกอย่างได้เคลียร์ใจและไม่มีอะไรค้างคากันแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค้างคาเลยใช
มีจบดีเออ
อ้าวแล้ววันนี้คุย่กันเป็นเพื่อนกันเหรอ
ใช่ คุยยัง ยังคุยกันอัปเดต ยังคุยกันเป็นชั่วโมง
ค่ะ
มันต่างมันต่างจากอารมณ์ตอนเป็นแฟนไหมตอนคุยในเด็ก
เลย ก็ไม่ต่าง
เออ
เขาบอกว่าเขายังไม่สามารถให้นิยามสถานะล่าสุด
งงไหมล่ะ
รีเทิร์น
<laughs>
เขาพี่สาวเออ
พี่สาว
เริ่มอะ
เออ
ไม่ ๆ คือจะบอกว่าแทบไม่ต่าง เพราะว่า
ไม่ไม่งงมากเอาจริงเพราะฉันก็เป็นคนที่ยังคุยกับแฟนเก่าได้เหมือนเดิม
อ่า
ใช่ คือ คือต้องบอกว่า
เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้
ใช่ คือคือ
เพลงมา
คือเขาเรียกว่าอะไรอะ คือตอนที่เรา ระหว่างที่เราคบกัน เราก็คุยกันเป็น เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะใช่
เป็นเพื่อนอืม
คุยกันเป็นเพื่อน พอตอนที่เราเลิกกันไปแล้ว เราก็ยังคุยในลักษณะเดิมเป็นเพื่อนกันอยู่
ค่ะ
คุยสนุกสนาน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะเพียงแต่ว่าใน
เออ
เราก็ไม่ได้ทำได้ทันทีหรอก
เออ เออเออ
ใช่ เพิ่งจะมาทำได้ในช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมาก็ต้องมีระยะห่างหรืออะไร
เออ
แต่พอ
เออ
เวลาผ่านไปมันก็ทำให้เราแบบ
ค่ะ เออ
ค่อย ๆ ดีขึ้น
ไปเหยียบตีนน้องได้ไง
ถ้าเป็นถ้าเป็นไปได้อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมไหมคะ
โอ๊
พอแล้วมึง
ย
เออ
ไปไป
ก่อน
อยู่ก่อนอยู่
เออ เออ
ยังไงล่ะเธอ
ก่อน
เดี๋ยวมีเรื่องคู่กันแป๊บนึงเออ
เออ
เออ ก็จริง ๆ ก็ก็แล้วแต่จะปล่อยให้มันเป็นไปละกัน
ตามธรรมชาติเนาะ
เป็นเรื่องของธรรมชาติ
ธรรมชาติ
แล้ววันนี้คุยคุยกันทุกวันเนี้ย
ยังเป็นห่วงแล้วก็ยังมีความปรารถนาดีให้เสมอค่ะทุกอย่าง
หวังดี อ่า
คำ
ก็ยัง
อ่า
อืมคำนิยามสถานะเธอ
คำนิยามของสถานะตอน
ตอนนี้
เพื่อนเนี่ย
นี้
เป็นเพื่อนค่ะ เป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง
เอออ่ะ
แต่
ใช่
แต่เกก็ยังยืนยันใช่ไหมว่าคนที่พลาดที่สุดก็คือคนที่แบบ เลิกกับแกนไปเพราะแกนบอกว่าใสๆก่อนหน้านี้เราพูดไว้ว่า
เป็นคนโง่ที่เราไปว่าน้องอะ
เราเนี่ย
ชี้หน้าสื่อเลย
มานี่ออกมานี่เธอบูลลี่ฉันเหรอ
เธอไปว่าน้องในรายการ
ไม่ ไม่ก็จะเป็นการแซวว่าเขาแบบเป็นใสๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคือแกนเนี่ยคือไม่ใช่ใสอย่างเดียวหรอกแกนเขาเป็นคนที่เกรงใจ
เออ เออ
แล้วเขาก็จะให้เกียรติแกก็เลยว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบว่าพอแกนให้เกียรติและเกรงใจอะเด่นคุณเขาก็เลยอาจจะมีอะไรก็อาจจะแบบเกรงใจกันไปกันมา
เอ
ใช่ใช่
เรื่อยๆตอนย้อนกันไปกันมา
อ ย้อนตาตอนย้อนเอออย่าง
ใช
เล่นกันเอง
นั้นไป
อะไรอย่างงี้เข้าใจ
่
เออ
ป่ะ
ใช่ไม่ปะทะไม่
ประมาณนั้นค่ะ
ไม่ปัญหา
ปะทะใช่
ไม่ปะทะ
อ่ะ มาเรื่องเรื่องพี่น้องหน่อยล่าสุดเราไปร้องห่มร้องไห้กันเพราะว่าอะไรคู่เขาจับเปรียบเทียบกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่
อ่าใช่
เออจนแบบวันนั้นมันกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
า เพราะเราก็รู้สึกว่าคนอ่ะชอบมองน้องเราว่าแบบ
อืม
คือสำหรับในเนื้อหาของรายการนะคะเขาก็จะมองว่าแกนแบบเหมือนแบบเออแบบ
อืม
แบบหูยแบบเก่งมากอะไรมากแต่ความจริงแล้วน้องเราคือแบบไม่มีความมั่นใจอะไรเงี้ย
เออ ใจเออ
เราอยากให้ได้แบบหลวงปู่มั่นที่เราแขวนไว้
เออ
หลวงปู่มั่นที่เราแขวนมาตลอดเราอยากจะถอดมาสวมให้น้องเรา
เออ ให้น้องหน่อยเออ
มั่นสุดๆเข้าใจไหม
สุดเออ
ตอนนี้แขวนกี่องค์ตอนนี้แขวนกี่องค์
แต่ เออรอยี่สิบ
เออ
อยากจะแกะออกสักหนึ่งแล้วแบบเอ้ยให้น้อง
เออ
เอ
เป็นรุ่นแบบเป็นรุ่น
ไปใส่
อ
พิมพ์นิยมด้วยนะที่เราแขวนเอาไว้ยาวนาน
เออให้มีความมั่นใจมั่นอะไรขึ้นมาหน่อย
ใช
เออ
เพราะเรารู้สึกว่า
่ อยากได้สักครึ่งหนึ่งของเขามา
น้อง เออ
เออ
แต่ไม่เอาทั้งหมดนะขอแค่ครึ่งเดียว
เออ ครึ่งเดียวพอ
เอาส่วนไหนเอาส่วนไหนเอา
ครึ่งเดียวครึ่งเดียว
พอดี
ส่วนไหน
พอ
เออนั่นแหละแล้วก็
เออ
เออ
ได้
ในส่วนของความแบบความที่หลายๆคนบาดแผลในใจของเขาอะค่ะที่หลายๆคนอาจจะยังแบบเหมือนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องการแบบบางคนก็จะบอกว่าเออแบบทำไมน้องไปทำหน้าอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วคือมันเป็นความผิดพลาดที่แบบว่ามันเกิดจากการทำงานน้องไม่ได้อยากจะไปทำเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงเนี้ยแกนเขาก็ไม่อยากจะออกมาพูดแต่ว่าใดๆทั้งนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอะไม่ได้
เออ ศัลยกรรมอืม ผิดพลาด เออ
complain ใครอะไรยังไงนะคะทุกคนมีเจตนาที่ดีแล้วก็มีความหวังดีกับแกรนทั้งนั้นแล้วแกรนเขาก็แบบเต็มที่เป็นคนทำงานทำอะไรเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เออ คือเหมือนแบบน้องก็เก็บมานานแล้วน้องไม่ออกมาพูดเลยไงเกรซเหมือนในฐานะพี่เราเห็นน้องเจ็บกับเรื่องนี้มานานแล้วเลยออกมาพูดเรื่องนี้ให้คนเข้าใจ
ใช่เราก็เลย เราก็เลย suffer อ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะแบบเราอยากจะแบบอยากจะบอกบางทีบางคนว่าหรือว่าแบบชอบเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเวลาเปรียบเทียบกันกับเราแล้วเราจะรู้สึกดีหรอไม่
เออ อืม
เรารู้สึกแย่เวลามีใครมาเปรียบเทียบน้องเราให้ฟังแล้วแล้วต่อให้จะเป็นชมเราก็เถอะ
อืม เออ
เพราะเรารู้สึกว่าเราอ่ะเท่ากับน้องคือเกรซเท่ากับแกรน
อืม มุนิมุตา
ใช่
อืม
กระชองสองปีบโอเคมะ
บีโอเค
เออกระสองสอง
เออ
เออ
ปี
แกรนแต่ว่าตัวแกรนเองมันปลดล็อกไหมกับการที่มีคนออกมาพูดแล้วว่าความจริงมันคืออะไร
อ่ะอืม เออ
อะไรอะไรเงี้ย
กระจ่างขึ้น
ใช่จริงๆก็รู้สึกว่า คือจริงๆกันก็ไม่ได้จะตั้งใจที่จะเปิดหรือจะปิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเพราะมันก็
อืม
ปล่อยไปเนาะ
ใช่ปล่อยไปค่ะแต่วันหนึ่งที่ได้พูดแล้วก็มีคนเข้าใจในตัวเรามากขึ้นก็ขอขอบคุณแล้วก็มีกำลังใจที่ส่งมาให้แกนเยอะมากๆมากๆแบบที่แบบแบบที่ตกใจเลยอ่ะใช่ค่ะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ
อืม อืม เออ ตัวของเออ
แฟน
สภาพจิตใจตอนนี้คือมันเรียกว่าเต็มร้อยไหมแกน กับการทำงานหรือรับงานความมั่นใจมันเพิ่มขึ้นไหม พอเรามีได้กำลังใจเยอะ
ก็เพิ่มขึ้นนะคะใช่แต่เราก็ยังไม่ได้อยู่ใน level ของคนปกติอ่ะ
ๆ เออ
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าขอสักหกสิบเนาะร้อยยี่สิบเนี่ย
เออ
เดี๋ยวถอดให้เลยเหลือปูม่านแป๊บนึง
เออมาถอดมา
<chuckles>
ว่า
ใช
อ่ะแขวนเลย
เอามอบกันหน่อย
่
แขวนเลยแขวนเลย
<chuckles>
ใช่ค่ะจริงๆก็ก็กำลังเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองอะไรหลายอย่างด้วยด้วยสิ่งที่เจอมาในชีวิตเนาะสะสมมาตั้งแต่เข้าวงการอย่างเงี้ยค่ะคำบูลลี่หรือว่าเอ่อกระแสวิพากษ์วิจารณ์ใดๆอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใช้เวลาในการในการที่จะแบบเยียวยาจิตใจตัวเองเพราะว่าอย่างแกน่ะเป็นคนที่ไม่ได้จิตใจแข็งแกร่งขนาดนั้นเนี่ยเขาแบบแบบ
เออ เออ อืม เออ อืม เออ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละดีดี
เนี่ยคือแบบเนี่ยคือคือใจเขาเป็นเหล็ก
ใจเขาอยู่ไหน ใจเขาอยู่ไหน
ว้าส่งดีๆ
ดี
เออใช
ไม่หรอ่กเก็ตว่าเรื่องเรื่องเรื่องการบูลลี่อะค่ะสมัยเนี้ยสังคมค่อนข้างเปิดกว้างมากขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนเนาะ
อืม เออ ให้บูลลี่ง่ายขึ้น
เอ้ยในทุกช่องทางเอ้ย
อ่า
Instagram TikTok
เออ
ไม่ใช
เออ
่
ไม่ใช่
คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้คือคือสังคมเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะโอบกอดกันมากขึ้นแต่ก็ยังคงมีในส่วนของการบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังมีอยู่ก็อยากจะให้เข้าใจหน่อยเพราะว่าพวกเราอ่ะทำงานตรงเนี้ยเราอ่ะให้แต่พลังบวกกับคุณ
อืม มีอยู่ เออ เออ
อยากจะให้มองว่าบางทีแล้วอ่ะอยากให้คุณอ่ะไม่ได้ต้องชมหรอกแต่ว่าอยากให้ใจกว้างกับเราหน่อย
เออ
ใจกว้างหน่อยเพราะว่าเราก็เป็นคนปกติธรรมดามีถูกมีผิดมีชอบมีไม่ชอบบางงานเราอาจจะทำได้ดีบางงานเราเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นก็เลยอยากให้แบบอยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยเพราะว่า
อืม อืม
เราอ่ะมอบแต่ positive ให้กับคุณ
เออ
เราก็เลยอยากให้คุณอ่ะไม่ได้ต้องมอบ positive ให้กับเราหรอกแต่ว่าอย่าใช่อย่าอย่าแบบอย่า
แต่อย่าทำร้ายเรา อืม
negative กับเราเลยเพราะว่าเราเหมือนมีหน้าที่ที่จะมอบความสุขให้กับคุณอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ หลังจากนี้ใครด่าก็บวกให้น้องไปเนาะ
บวก
พร้อมบวก
เออ
เออ
เลย
เออ โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า